สวัสดีครับ พบกับผม Noi Rider นะฮะ จากสถานการณ์โควิดนะครับตอนนี้ ก็ส่งผลต่อผมพวกผมนะฮะพนักงานมนุษย์เงินเดือน จากเคยไปกินข้าวเอ่อตอนนี้ก็ร้านที่เขาเขาก็ขายแต่ใส่กล่องนะฮะกับอย่างเดียว สวัสดีครับแพนด้าสงสัยเนาะมันเนาะผมก็เลยต้องไปหาซื้อกับข้าวนะครับ ก็ทุกวันก็กินแต่อาหารตามสั่ง วันนี้ก็ไม่รู้จะกินอะไรเบื่อเบื่อเดี๋ยวต้องลองดูก่อน หาขับรถไปดู ก็ตั้งใจไว้ว่าจะไปซื้อตูดเป็ดทอดนะครับ หน้าสถานีรถไฟ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายหรือเปล่า ถ้าไม่ขายก็คงต้องกลับมาอาหารตามสั่งเหมือนเดิม ทั้งแก๊ปทั้งแพนด้านะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าจะรายได้ดีที่สุดในตอนนี้ แต่ก็เสี่ยงอย่างว่านะครับ เพราะเขาต้องไปส่งของให้กับลูกค้า ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับ พี่ๆครับอ๋อเขียวแล้วไป้ายตลาดสีเมืองทองนะอันนี้ก็เขาจะเปิดไหมเนาะตูดเป็ดทอดนะครับ ก็นานๆกินทีก็คงจะโอเคโอ้ร้อนมากเลยขณะนี้ก็เที่ยงนะครับ ดูก่อนว่ากี่องศาวันนี้โอ้โหสามสิบแปดองศานะฮะวันนี้ สุด สุดสามสิบเก้าแล้วนะฮะโอ้โอ้ย อ๋ออันนี้อันนี้มีลูกค้าด้วย <laughs> บีบแต่ทักทายครับ ลุงนุ้ย แต่เมื่อกี้มองเข้าไปใน จี คอม รู้สึกไม่เห็นผู้จัดการนะฮะไม่รู้ ไปไหนนะหาจีบสาวทางไหนบุ ขายไหมขายไหม โอ้ขายอยู่นะครับผม เปิดขายอยู่ครับผม นี่ฮะร้านตุดเป็ดทอดเราก็จะกลับรถวาย ทำไม รถเยอะจังเลย ทางนี้ว่างทางนี้ไม่ว่าง ไป เอา สามไม้ครับ ข้าวยี่สิบ พี่ครับเปลี่ยนดีกว่าเอาสองไม้แล้วก็อันนี้สอง ครับ ครับ ไปแล้ว หลังจากที่เราได้กับข้าวแล้วเราก็จะกลับไปที่ออฟฟิศโอ้โห สายซิ่ง กลับไปกินข้าวที่ออฟฟิศนะครับ เพราะว่า ไม่มีร้านนั่งไม่มีที่นั่งนะครับ ก็ สถานการณ์ก็ไม่รู้จะ ยังไงนะครับก็ขอให้มันคลี่คลายเร็วๆอ๋อจะได้ดำเนินชีวิตแบบปกติสักทีนะครับ ก็ เดือดร้อนทุก ทุกๆอาชีพอะครับ <laughs> เอานุ้ยแอบ ไม่ได้มาเล่นกับแกนานนะ ก็หาเวลาครับสักวันว่างๆ โอ้ โอ้สี่สิบองศาแล้วนะครับโอ้ เมื่อวานสามสิบเก้าวันนี้สี่สิบ โอ้ จะบ้าตาย อ๋อจะถึงออฟฟิศแล้วนะครับ ร้อนร้อน ไปไป ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ขอจบคลิป วันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับทริปคลิปของ หากับข้าวกินนะครับตอนเที่ยง ในช่วงภาวะโควิด สิบเก้า ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ